สวัสดีค่ะ อยู่กับปอเปี๊ยะการเวลากับช่วงนี้เลย ตีสนิทติดเปี๊ยะวีวิโอเลตค่ะ
สวัสดีค่ะวิโอเลตวอเทียค่ะ
น่ารักมากเลยอ่ะ
คอนเสิร์ตเดี่ยวของเรานะคะ กับนั่งใกล้คอนเสิร์ต Violet Voltier So Very Dramatic Live in Theater ค่ะ เราก็เลยเนี่ยค่ะ มันแบบมันแบบ glam แต่ง่วงแต่ขด fur อะไรอย่างเงี้ยคือ dramatic ค่ะ dramatic แล้วแบบนอนเฉยๆไม่ได้อะไรอย่างงี้
ค่ะ
dramatic มากแปลว่ามันฉูดฉาดมาก หลากหลายอารมณ์ความ dramatic มันมาจากแบบข้างใน
อืม
ซึ่งเพราะฉะนั้นคอนเสิร์ตของเรา
ค่ะ
มันจะฉูดฉาดมาก แล้วธีมของเราเป็นแบบ theater เธอคิดเอาเองละกัน มีเซอร์ไพรส์แน่นอนค่ะ เป็นยังไงต้องซื้อบัตรเข้ามาดูค่ะ คอนเสิร์ตนะคะจะมีวันที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด กันยายน เพราะฉะนั้นบัตรเราจะขายช่วงเดือนกรกฎาคม
ค่ะ
ก็คือวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมนะคะ ซื้อได้ที่ Event Pop ค่ะ
อ่า
อืม
นี่จะบอกนะคะว่าต้องเตรียมตัวกดนะ เพราะว่าคือในเรื่องของนั่งใกล้นะหลายคนคือถ้า F ไม่ทันโซเอานี่ถึงขั้นส่งเรื่องร้องเรียนมายังข่าวสำนักข่าว Workpoint นะคะ
เราก็เลยเปิดให้เลยค่ะสองรอบ คืออยากให้มาเพราะว่าเราไม่เขาเรียกว่าอะไรเรา dramatic อยู่แล้ว คุณคาดหวังความ dramatic จากเราได้เลย ว่ามันจะเป็นยังไงต้องมาสัมผัสด้วยตัวเองค่ะ ก็เป็นความสุขความสุขแบบ euphoria อย่างเงี้ย
อ่ะหนึ่งสองสาม ได้ไหมคะทุกคนปอเปียะกดไม่ได้จังเลยอ่ะเอาอีกทีได้ไหมคะ
เออ ช่วยด้วยฉันไม่ได้ตื่นมาเจอกับสิ่งนี้ ฉันกำลังเก็บพลังในการถ่ายอยู่ น้ำตาไหลอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็คงไม่มาร้องตรงนี้เดี๋ยว makeup เสีย
เอาแบบเบะปากได้ไหมปากสั่น
ทำไม่ได้ หนูจัดตัวเองอะตอนเนี้ยตอนนี้หนูจัดตัวเองมากเลยหนูทำอะไรอยู่ไม่รู้เลยอะ เขาไม่น่าจะตื่นมาเห็น มันยังเช้าอยู่เลย
อ๋อเลยอาศัยจังหวะนี้ใช่ไหมคะ
เกี่ยวไม่เกี่ยวค่ะดูชุดคอนเสิร์ตวีไม่เคยไม่เคยเบาอยู่แล้วอืม ค่ะก็ยังไงนะคะก่อนอื่นเลยฝากไปซื้อบัตรกันนะคะ ยี่สิบหก กรกฎาคมนะคะที่ Event Pop นะคะคอนเสิร์ตมีวันที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด กันยายนนะคะที่โรงละคร K-Bank สยามพิฆเนศค่ะแล้วมาเจอกันเยอะๆนะคะ
ตีสนิทติดเปียะ